อ่ากล้วยปิ้งน่ากินขนาดเลยเจ้าไปเฮากินด้วยกันนะเจ้า กินกล้วยปิ้งด้วยกันนะเจ้า นี่ลักกินไปแล้ว เห็นก่อแหว่งไปหน้อยหนึ่งแล้วนะเจ้า นี่กำลังสุกนะเจ้า เอามาจากหม้ออบลมร้อนกี้นี่เองเจ้า น่ากินขนาดเลย มามากินด้วยกันมา ปี้ปูไข่นะเจ้า กินกล้วยปิ้งนะเจ้า กับช็อกโกแลตนะเจ้า นี่เข้มข้นน่ากินขนาดเลย อืม โอ้ย ชื่นใจ มาตอนมาบ่ายเจ้าเจ้า มันจะมีความรู้สึกแบบโหยของหวานขนาดเลยเจ้า ขอกินจิ้มเจ้าเนาะ บ่อยากกินขนมจุกจิกแล้วแหละเนาะ อายุนักแล้ว อืม เห็นกล้วยมีอยู่เจ้า ก็เลยมาอบนะเจ้า เหมาะขนาดเลย กินกับช็อกโกแลตเจ้า ช็อกโกแลตที่ปูไข่กินเนี่ยจะเป็นโปรตีนนะเจ้า <laughs> อายุเยอะแล้วนะเจ้า เพราะงั้นก็ต้องดูแลตัวเองนะเจ้า เพราะถ้าบ่ผ่อตั๋วเก่านะ ก็จะแบบว่าชำรุดทรุดโทรมไปติ๊กๆเลยเจ้า อืม ฮู้ตั๋วแล้วนะว่าเดี๋ยวเนี่ย อายุเข้าเลขสี่นะ ตอนเนี้ย สี่สามเจ้า บอกเลย เป็นอะหยังตี้อิดง่ายอ่อนง่ายมากๆเลยเจ้า มัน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 บ่ได้แข็งแรงเหมือนเก่านะเจ้าเนาะ นั่นนะเจ้า ก็เลยต้องผ่อตั๋วเก่านักๆหน้อยนะเจ้า อืม โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินนะเจ้า บางทีเฮากินนักก็แม่นอยู่เจ้า แต่ว่ากินนัก เฮาอายุเยอะแล้ว ร่างกายก็ต้องทำงานหนักนะเจ้า ย่อยก็หนักเจ้า แล้วระบบย่อยของเฮาอะมันก็เริ่มเสื่อมไปทุกวันนะเจ้า เพราะอย่างอั้นอะ จะกินอะหยังแบบนักๆเหมือนเก่าก็บ่ได้แล้วนะ จะไปกินหมูกระทะปิ้งย่างอย่างเก่านักๆอีกก็บ่ได้แล้วนะเจ้า บ่าเดี่ยวต้องกินของแบบว่าย่อยง่ายอ่อนๆ ผักก็ผักต้มอะหยัง ต้ม ตุ๋นอะหยังเงี้ยเจ้า อาหารประเภททอดก็ต้องลดก่อน แต่ของหลักคือของทอดนะเจ้าเนาะ <laughs> ปี้ปูไข่ก็จะแบบเอามาอบ เข้ามาอบลมร้อนกับทุกอย่างเลยนะเจ้า เหมือนเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ย ถ้าปี้ปูไข่ใค่อยากนะ ปี้ปูไข่ก็จะเข้ามาอบลมร้อน อบเอาเจ้าเนาะ มันใค่อยากเนาะ ใค่อยากก็หาวิธีเลี่ยงวิธีเอาเจ้า ถ้าอั้นเฮาก็จะบ่ได้กินหยัง มันทรมานเจ้า กินเก่งเนาะ เนาะ จะมาอบเนี่ยมันอบบ่ได้เจ้า <laughs> ก็บอกแล้วเจ้า ลำอยู่นะ กล้วยปิ้งเจ้า เหมาะขนาดเลย อบลูกบ่าวเจ้า กินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณแม่นะเจ้า คุณแม่กำลังมากินนะเจ้า <laughs> กำลังแล้วการเจ้า เหมาะขนาดเลยเนาะ มาตอนเจ๊ย ใผกึ๊ดหยังบ่ออกนะเจ้า ถ้ามีกล้วยอยู่ เอากล้วยไปปิ้ง เอากล้วยไปอบผ่อเน่อ เหมาะขนาดเลยเจ้า อืม หาเครื่องดื่มมาเจ้า สดชื่นสดชื่นสักแก้วก็บอกเลยเป็นอะหยังที่แบบเข้ากันมากๆเลยเจ้า เหมาะ ฮ้อน <laughs> อร่อย อันนี้กล้วยออกจะแอบสุกไปแล้วนะเจ้า ถ้าอบกล้วยใส่ที่มันลำๆนะ กล้วยปิ้งนะ เอาหมอกแฮมนะเจ้าเนาะ มันจะแข็งหน่อย ก็จะเหนียวงึบๆๆๆเนี่ยจะลำนะเจ้า แต่ได้แอบสุกไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ลำคือเก่าเจ้า <laughs> กินด้วยกันมั้ง อ่า ใผอยู่กับปี้นะ รับรองตุ้ยทุกคนเลย เพราะว่าปี้นะ กิ๋นเก่งเจ้า กิ๋นเก่งก็ทำเก่งตวยนะเจ้า <laughs> ชีวิตเกิดมาก็ต้องได้กิ๋นของอร่อย มันก็เกิดมาแล้วบ่ได้กิ๋นของอร่อย บ่ฮู้จะเกิดมาอย่างใดเจ้า ใผอยู่ใก้ปี้นะ ตุ้ยหมดเลย เพราะว่าปี้เป๋นคนตี้กิ๋นเก่งแล้วก็เยียะเก่งตวยนะเจ้า <laughs> มา มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า อืม เหมาะ ลำขนาดเลย อืม ดีกว่ากิ๋นขนมนะเจ้า กิ๋นขนมเยอะกว่าแบบนี้เนาะ อ่ะ อร่อย ชื่นใจ๋ มา มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ลำขนาดเลย